มาติดตามเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดปัตตานีกันบ้างค่ะ ซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่นะคะ ก็ได้ทำลายวัตถุระเบิดนะคะ2ลูกด้วยกันค่ะ หลังจากคนร้ายเตรียมก่อเหตุหน้าร้านสะดวกซื้อใจกลางเมืองปัตตานีค่ะ เมื่อเวลา 22 นาฬิกาของวันที่ 22 ตุลาคม 2567 ค่ะ เกิดเหตุระเบิดขึ้นบริเวณ 3 แยกถนนกลาพอใกล้ตลาดเปิดท้าย ตำบลจะบังติกอ อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี หลังเกิดเหตุนะคะ เจ้าหน้าที่ได้ปิดกั้นพื้นที่พร้อมประสานชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด โดยพบว่าวัตถุต้องสงสัยมีลักษณะคล้ายระเบิด 2 ลูก จึงได้ติดตั้งปืนแรงดันน้ำเข้ายิงไปเข้าทำลายนะคะ และเพื่อทำการตัดวงจรไม่ให้ระเบิดนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้ง2ลูกนะคะเป็นระเบิดแสวงเครื่องจุดชนวนด้วยรีโมทคอนโทรลและยังพบว่าระเบิดทั้ง2ลูกนั้น มีขวดบรรจุน้ำมันเบนซินผูกติดมาด้วย โดยคาดว่าคนร้ายเตรียมระเบิดแสวงเครื่องไว้ก่อเหตุร้ายที่ร้านสะดวกซื้อ แต่เนื่องจากในเขตตัวเมืองปัตตานีได้มีการคุมเข้มดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดทำให้คนร้ายค่ะเห็นเจ้าหน้าที่ที่ตั้งจุดตรวจจึงได้เลี้ยวหลบก่อนนำระเบิดมาวางทิ้งไว้ริมถนนจนระเบิดขึ้น1ลูก ส่วนอีก2ลูกนะคะ เจ้าหน้าที่สามารถเก็บกู้ไว้ทัน จากการสอบสวนค่ะทราบว่าก่อนเกิดเหตุนะคะมีคนร้าย1คนสวมใส่ชุดโต๊บยาวสีขาวใช้รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda รุ่นเวฟไม่ทราบหมายเลขทะเบียนเป็นยานพาหนะขับมาที่ถนนกลาพอปรากฏว่าพบจุดตรวจอยู่ข้างหน้าค่ะคนร้ายจึงได้เลี้ยวหลบหนีก่อนที่จะนำระเบิดทั้ง3ลูกมาวางทิ้งไว้ริมถนนโดยลูกแรกคนร้ายได้วางไว้ใกล้กับกรวยจราจรส่วนลูกที่2และ3ทิ้งไว้ที่คูน้ำข้างทางค่ะจากนั้นคนร้ายก็ได้เร่งเครื่องหลบหนีจนกระทั่ง10นาทีก็ได้เกิดระเบิดขึ้น1ลูกแต่โชคดีไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บขณะที่ชุดสืบสวนสอบสวนนะคะก็คาดว่าคนร้ายก่อเหตุ ร้านสะดวกซื้อนะคะและพยายามสร้างสถานการณ์ในพื้นที่ด้านนางพาติมอสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีก็ได้กำชับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ทุกพื้นที่แล้วก็ประจำจุดโดยเฉพาะจุดคุ้มครองตำบลให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังและไม่ประมาทหากประชาชนพบเห็นสิ่งผิดปกตินะคะหรือสิ่งต้องสงสัยก็สามารถแจ้งได้สายด่วนได้ทันทีค่ะ